ผลของการลงมติผลของ performance การทำงานของตัวบุคคลรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยค่ะมันจะนำไปสู่เรื่องของการปรับครม.ไหมคะ
คือคืออย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ หนึ่งเรายังไม่รู้เนื้อหาสาระ
ค่ะ
แล้วก็การตอบของนายกคือมันคือมันไม่น่าจะไปถึงขั้นว่านายกรัฐมนตรี ทนไม่ไหวขอลาออก
ค่ะ
หรือพรรคร่วมรัฐบาล เห็นว่ารัฐบาลไปไม่รอด ขอให้นายกลาออกนายกไม่ลาออกแล้วยุบสภากระโดดหนีเนี่ยผมคิดว่าซีนารีโอนี้ไม่เกิด
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ควรเกิดด้วย เพราะ เรา เวลาเราบริหารเศรษฐกิจประเทศนี้เนี่ยนะ เพราะเราเอางบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นตัวตั้งเนี่ยนะ ถ้าอย่างเงี้ยคุณยุบสภาเลือกตั้งก็เสร็จอีกอะงบประมาณรายจ่ายปีหกเก้าแม่งก็แท้งอีกอะ
อืม
มันมันมันไม่คือคือคือประเทศไทยเนี่ยนะมันมันว่ากันด้วยระเบียบข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การขาดตอนโดยไม่จำเป็นเนี่ยอย่าให้มันเกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดตอนบางอย่างที่จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับระเบียบอะไรพวกนี้นะแม้แต่การเปลี่ยนนายกก็ยังมีความสะดุด
ค่ะ
ต้องแถลงนโยบายขั้นตอนแม่งเยอะลิเกเข้าใจไหม
เปลี่ยนนายกไม่มีเปลี่ยนหรอกตอนเนี้ย
เปลี่ยนนายกก็เหมือนกับกว่าคุณคุณคุณแพทองธารกว่าจะเข้ามาใช้เวลาเท่าไหร่อย่างน้อยเดือนครึ่งอ่ะแล้วก็มานับหนึ่งใหม่ต้องตั้งข้าราชการการเป็นยนต์เรียกตั้งไม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่อเนื่องต้องมี นี่ถ้าเกิดว่าอย่างบางที่สุดนะ ก็คือเรื่องของการปรับครม.
ครม.
ซึ่งอันนี้มันคงมีเรื่อง จะต้องต่อรองกันระหว่างพรรคร่วมอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะแต่ว่าเราดูจากทรายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ การคุยกันของสี่คนเมื่อต้นเดือนมีนาคม
ค่ะ
นะท่านนายกเอ่ยพ่อท่านนายกเอ่ย ท่านหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเอ่ยแล้วก็ กูรูของแกที่ไปอยู่ที่บุรีรัมย์เนวินเนเวินอะไรมันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ บรรยากาศ มันก็ ซาลงไป
ที่ไปคุยบ้านจันทร์ส่องหล้าเหรอคะ
แล้วแล้วแล้วใช่ใช่แล้วไอ้กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไป ทำให้สวคุณสต็อปชั่วคราว
อ่าคดีเลือกสว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรก็ไปต่อรองนะผมว่ามันซาลงไป
ค่ะ ค่ะ